นี่คือข้อความถึงเอลิสองค์หญิงแห่งราชอาณาจักรโซเลียนาถ้าไม่ยอมมอบตัวจะโดยดีละก็ผมก็คงหลีกเลี่ยงการใช้มาตรการรุนแรงไม่ได้ จงมาที่จุดนัดพบไว้เพียงคนเดียววันนี้ในเวลาสี่โมงเย็น ถ้าไม่มาตามนัดละก็ผมจะทำการโจมตีไม่เลือกฝ่ายเปลี่ยนพวกนี้กลายเป็นทะเลเพลิงไปเลย
ท่านเอลิสคะ
ดิฉันจะไม่ยอมปล่อยให้ประชาชนต้องมาเป็นผู้เคราะห์ร้ายเด็ดขาด
ท่านเอลิสคะ
นี่คือหน้าที่ของดิฉันในฐานะองค์หญิงค่ะ มันคือสิ่งเดียวที่ดิฉันทำได้
กลับมาเร็วกว่าที่ฉันคาดด้วยอีกนะ ตอนนี้โอเมก้ากำลังไล่ตามเมฟิลิสอยู่นะ แล้วเด็กที่มากับนายล่ะ นี่เมื่อสิบปีก่อนเกิดอะไรขึ้น
ฉันอยากให้เธอตรวจสอบฐานข้อมูลของการโดยด่วนเลย เกี่ยวกับม่านความมืด และวัสดุที่ใกล้เคียงว่ายังมีเหลืออยู่ในโซเลน่าหรือเปล่า
ได้นะ แต่ นายยังไม่ตอบคำถามฉันเลยนะ
ฉันรู้วิธีผนึกเมฟิลิสแล้ว
สมกับเป็นหุ่นยนต์ที่ถูกสร้างมาเพื่อต่อกรกับชาโดว์สิ่งมีชีวิตขั้นสุดยอด แกคงไม่บอกว่าแกลืมหรอกใช่ไหม ในเมื่อแกเป็นหุ่นยนต์ที่ถูกโปรแกรมโดยเจ้าพวกมนุษย์เนี่ย คิดว่าแกทำอะไรลงไปกับชาโดว์ในอนาคตกันเหรอ <laughs>
มีอะไรหรือเปล่า
ช
ชาโด คนที่เป็นคนกำจัด และผนึกนายไว้อนาคตคือตัวฉันเอง
นี่ มันมากเกินไปหรือเปล่า ชาโดว์น่ะ ต่อสู้เพื่อรอยยิ้มของโลกมาโดยตลอดเลยนะ ขนาดนั้นแล้วทำไมถึง
พลังที่แข็งแกร่งเกินไปจะกลายเป็นสิ่งที่โลกนี้ปฏิเสธอยู่เสมอ เมื่อความกลัวเริ่มปรากฏชัด โลกจะกลายเป็นศัตรูกับนาย
ชาโดว์ ต่อให้โลกทั้งใบจะตั้งตนเป็นศัตรูกับนาย ฉันก็จะอยู่เคียงข้างนาย จำไว้ด้วยล่ะ
แน่นอน
Blaze
ไปเห็นอะไรมาล่ะ
อิบลิสทริกเกอร์ ไม่ใช่ Sonic The Hedgehog
งั้นเหรอ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะ เอลิถูกจับตัวไปงั้นเหรอ
เออนั่นแหละใช่ใช่
พวกเขาเสียงดังจังเลย
ไม่น่าเลยนะเนี่ย
อ๋อ
โอ้ไม่น่าเลยเนาะ
เห็นว่าองค์หญิงของประเทศนี้ทำตามคำขู่ของเอ็กแมนและมุ่งหน้าไปหาเขา
แล้วแบบนี้จะทำยังไงต่อเนี่ยฮะ แล้วเมื่อไหร่คลิปต่อไปจะมาวะเนี่ย
อืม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 
หรือว่า เป้าหมายของเขาก็คือการปลดผนึกอิบลิส
คุณทำให้กับผมเสียเวลามากเลยนะขอรับ ถ้าคุณยอมให้ความร่วมมือกันดีๆ ผมก็คงไม่ต้องทำแบบนี้เลยด้วยซ้ำ
คุณน่ะ ตั้งใจจะทำอะไรกันแน่คะ ดรเอ็กแมน คืนชีพเปลวเพลิงแห่งหายนะขึ้นมาแล้ว จะทำอะไรต่องั้นเหรอคะ
องค์หญิงทรงไม่ทราบอะไรจากคุณพ่อคุณแม่เลยจริงๆล่ะขอรับ เรื่องความลับของเปลวเพลิงแห่งนิรันดร์โซลาริส โซลาริส ครอบครองพลังที่สามารถบิดเบือนกาลเวลาและควบคุมโชคชะตาเอาไว้ขอรับ ผมต้องการที่จะครอบครองมันไว้ และครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ อดีตอนาคตและทุกอย่าง
นี่คุณคิด จะควบคุมกาลเวลาเหรอ
แน่นอนครับและความลับอีกอย่างก็คือ มันหลับไหล อยู่ในตัวคุณยังไงล่ะ องค์หญิงแห่งโซเลน่าและคาออสเอเมอรัลทั้งเจ็ด เมื่อรวบรวมทุกอย่างครบแล้วชะตาของโลกก็จะเปลี่ยนแปลงไป และอีกเม็ดหนึ่งอยู่ไม่ไกลจากนี้เอง
กำลังเข้าใกล้สัญญาณคาออสเอเมอรัลด์
เริ่มเดินหน้าเต็มกำลัง มุ่งไปสู่การรับคาออสเอเมอรัลเม็ดสุดท้ายแล้วนะ
หาย่า นายน่ะรีบอยู่ไม่ใช่หรือไง
ลมอะไรหอบนายมาเนี่ย
สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้ว ฉันต้องการจะไปช่วยเจ้าหญิงคนนั้น
ซิลเวอร์ ไม่มีเวลาแล้ว รีบไปช่วยเอลิสให้เร็วที่สุดกันเถอะ
เข้าใจแล้ว
Yes!
Yes!
เมื่อ Homing Attack บนส่วนประกอบวงกลมตรงรูปปั้นหิน มันจะสร้างสายสะพานแห่งสายลมขึ้นมา
ให้เป็นหน้าที่ฉันเอง
เพื่อจะใช้พลังไซโคคิเนซิสกดปุ่มตรง อาร์ สอง เมื่ออยู่ใกล้สิ่งของต่างๆ คุณสามารถปาไอเทมได้โดยการกดปุ่ม X
เฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้า ฉันน่าจะใช้พลังของฉันแหกกรงตรงนี้ได้นะ ยาฮ่า ฮ่า ฉันว่าฉันพังตัวอาคารลงได้นะ ยาฮ่า ฉันสามารถจับ missile ได้ด้วยพลังไซโคคิเนซิสและสามารถโยนมันกลับไปได้เพื่อให้ระเบิดใกล้ๆกับศัตรู ทำได้แล้ว ทำได้แล้ว ฮ่า เหรอ เฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้า ฮ่า ฮ่า เฮ้ยจ้า เหรอ เฮ้ยย่า
เมื่อใดก็ตามที่ใช้พลังไซโคคิเนซิสบนพื้นที่ที่มีสัญลักษณ์สีเขียว ก็จะมีบางสิ่งเกิดขึ้น
ฮ่า ฮ่า ฉันจะจัดการพวกแกให้หมดเลย เหรอฮ่า เหรอ เหรอฮ่าเหรอ ชิขั้นบันไดพังซะงั้นเห็นทีคงต้องใช้พลังของฉันแล้ว ฮ่า
ฮะ ไม่เลวนี่ โหไม่นะจะชนแล้ว พวกศัตรูดูท่าจะปกป้องประตูนี้เอาไว้ด้วยเหตุผลบางอย่าง เห็นทีฉันจะต้องจัดการพวกมันก่อนเลยนะเนี่ย พี่เสริมเค ไม่เห็นเท่าไหร่นี่ ขึ้นไปข้างบนกัน Yes. ถ้าร่วงไปแล้วก็เราจบไม่สวยแน่เลย ระวัง ศัตรูมันเยอะจริงๆ
โซนิกตรงนี้ให้ฉันจัดการเองนายเองก็รีบไปช่วยเอลิสซะ
ซิลเวอร์ขอฝากด้วยนะ Yes! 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 That was right!
อะไรเนี่ย เครื่องยนต์เกิดขัดข้องเหรอ หรือว่า หยุดเครื่องยนต์ฉุกเฉินเดี๋ยวนี้ เฮ้ย ทำไมล่ะ แย่แล้ว คือเป็นแบบนี้ต่อไปยานตกแน่
เอลิส
เดี๋ยวนะ พวกเรายังไม่หมดหนทางสักหน่อย ถ้าเราย้อนเวลาไปตอนก่อนที่เธอจะขึ้นยานแล้วก็ ต้องช่วยเธอได้แน่
แบบนี้นี่เอง
Chaos Control
Chaos Control ซิลเวอร์ ฉันจะจัดการด้วยตัวของฉันเอง นายเองก็มีที่ที่ต้องไปเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
นี่นาย
ฉันจะต้องเปลี่ยนโชคชะตาของเอลิสให้ได้ พวกนายเองก็ต้องเปลี่ยนอนาคตทางนั้นได้กันอย่างแน่นอน Thank you Silver
อ่ะ พยายามเข้านะ